วันนี้มีแจกคับเซินมาพร้อมเนาะค,บะคับเซิน <c oughs> เซินมาแบบเงียบ <c oughs> มานี่สิ <c oughs> น้อกอับจนวัดไ,ได้กลางหม้อได้ทุกคนโมเมนต์ได้นิหน่อยได้สุดนี้นี่ได้ได้หลายเล็กอีหลีได้เนาะ <c oughs> อ่าโหเป็นฝ่ามันฝ่ามันนี่สิ <c oughs> จวบเ,จเลยเนาะ มีได้หอน้ำมะเฟืองออกกว่าเหล่าน้ำั้งลูกมันเนาะป๊อเลยใส่ยใส่ยเสล้วเสล้วโอเอันนี้เป็นแมงไหมที่เอาไตมื่อวานนี้ได้ทุกคนได้โอ้ไตเอาใส่เลยนี่คนเรียบร้อยเนาะแกงนอใส่กับแมงไหมนำนอนข้าวสุดขสุดทุกคนเอ้ แซ่บคักเนาะคักบอกเนาะนี่ทุกคนเมึงแมงกินนายได้แ,แมงกินนานยคนเราทุกคนน้องมากินบอชมสบายดีทุกคนซีบเนื่องจากคลิปก่อนนะทุกคนเนาะสบายดีตอนแรงๆเนาะการพวกเราได้เข้าไปหานอปั๊ดติดตัวซุนละมุนขนาดเข้าไปกับไฟฟ้าเนาะสองคนคือว่าการไปครั้งนี้นี่ในนอนหลายแหงเราตัวเลยมาซอยเพิ่น บอลเรานนทุกคนเนาะมันไปายาอยากเบิงเต็มๆไปเบิงอยู่ในคลิปซองตัวโยวยได้ทุกคนเด้อไอ้นี่อามีดทุกคน่อ,อันนึงบอกอามีดแม่หน่อ,หอ,อ,นหนอยไหมรูมีดเลยคัดอยู่หลังนะทั้งคางนะข้างชีเดิลออกไปไหมยังเอาไปเรียกขวาเห็นบอโอ้สตารมหาตันน้งนาเอามา <c oughs> มีดไปพอ,อไปขุดอันนั้น <c oughs> ขุดตีนขุดตีนอันเด้อ สบายดีนะไอ้พระสบายดีวันนี้เฮามาบอลหล้วก็สิมาเฮ็ดของกินแซ่บๆกินแรงเนาะทุกคนนอมืนน้อนี้มีแขกรับเซินมาไหมเอ,อ้ยนี่มาไหมื้อน,นี้มีแขกรับเซินมาพ่อมเนอ้อขับเซินเซินมาแบบเงียบมานี่สิ อันนี้เฮาบอนบอนน่อนเลก่อนเนาะสบายดีเอ้ยสบายดีเซนแอลสบ,สบายดีสบายดีสบายดี <c oughs> เอา้าเมาคือตัวเองเนาะถ้าบเราใส่บ่อนเป็นน้ำมันบ่นที่ได้กินอยู่ะนะเอ๊ะอันนี้นี่คืออยู่อัอนนี้นี่แก่ปะวะ อันนี้เขาต้องแกะเอาแต่บ้องหมดนะทุกคนเนาะคือว่าแบบนี้บัวไฟเรืออยนบ่ือกนีเนาะทุกคนเนาะบ่อนกือบตายได้สักหนี่แหละไปหามาเนาะโอ้ไปขายอันนี้นี่ได้สี่สิบห้าสิบปูได้นี่ทุกคนขายกับประมาณได้ประมาณร้อยบาทพผนได้นี่ผมไม่ได้หน่อยๆนอนอย่างนี้มันแพงนะทุกคนเนาะอันนี้เขาเก็บไว้ให้หมูเนาะมืออื่นโอ้หมูนี่ยิ่มเปรี้ยๆเลยนี่นะไปกินอันนี้นี่ ถืออ่อนๆอยู่ได้ในสัมผัสเออนาะคันว่าเทียบพยัยหมูกินครับเอาเนาะวันนี้เนี่กาตั้งไฟไปสองเตาละอันนี้กะสีอ่อนนอมาค้างต้มเนาะทุกคน,นเนาะบมื้อนี้นี่มีได้ใส่สองเตาาด้วทุกคนเด้อเพราะว่าแนวกินเฮาจะว่าลายเกินนะนะเนาะทุกคน,นเนาะอ,นนอันนี้ก็มีอันนี้นี่หนึ่งสาลีเนาะทุกคนเนาะ หนึ่งสาลีอันนี้นี่กาซิมาต้มนอทุกคนให้กินตอนแรงเนาะนอก,ก่ะจนว่าได้กลางหมอ้อได้ทุกคนโมเมนต์ได้นยหน่อยได้สุดนี้นี่ได้ได้หลายเล็กอีหล,ล,ลีได้เนาะอ่าวโมเมนต์ฝ่ามาันฝ่ามันนี่สิอ้าวฝ่าหมา้อโอ้ยูยนน่น,นีนนนน่อยู่นี่นี่ทุกคนเบึงสาลีเนาะ สลีไปเก็บมาแล้วก็มากินเลยเนาะต้มน้อยให้มันนั่นก่อนให้มันเนี่ยก็ขอเยาเอื้นเนี่ยเก็ให้มันจืดโอ้โหคือคำนี้ก็บ่ออกนี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้นี่ก็ให้ไอ้ฟ้าเพิ่นตำข้าวเบือเขียมเนาะทุกคนเนาะมึงหมอเขาป้าสิโ่โตฟิวโค้ดได้เนาะตดยกับทีมาขั้นเยร์านางให้เพิ่นเนาะแล้วก็ให้เพิ่นเขียมตำข้าวเบือให้พร้อมเนาะแล้วก็ เขี Workers, so no, you. You oh, ่ยมแกงนอได้ท oh, mm. ุกคนบัดดีนี่เนาะเขี่ยมแกงนอเขี่ยมกินแล้วได้บัดีนี่เขี่ยมกินเขาแรงเนาะพอว่านำเสน่ห์ไปฟเขาอีกหรอได้ถ่าไปฟานะเงินพอพอแท้พอแท้ขึ้ได้พอกับพอนี่นะทุกคนเดี๋ยวอันนี้เนาะเดี๋ยวตัวชิญองไปหยาหนางเนาะ อันนี้เขาเบื่อกัะบอกเพชรเนาะเวรจับต่ำเลยก่อนเนาะอาหารมื้อนี้ต้องแซบแ่บจะคนเากินน้ำกันหลายคนไงนอ,อ่าทุกคนนี่จืดแลว้ววะต้มน้ำเดียวพอที่บ่อนี่น้ำเดียวพอละใส่น้ำยาด่างาแล้วมันก็จือด e อีอกเนาะเป็นไง เจอแล้วกับเปลี่ยนน้ำรูแล่เหรเขี่ยมแกงรูแล้วเนาะยืนเห็นน้ำหมูบ่เจ้ากาซีห็น,นยังไงเมื่อกี้ตะค้อเฮียนเมืนบ่อไอ้สูตรนี้เริ่มมือหนาเลยเม็มดดีอีกคาราฝามันออกกับมันเม,ม,ม็ดคือกันนอน,นะโอเค อ่ะมานี่นี่กาตองเซลเลน่นบ่ไอฟาน้ำมันหลายพูดว่าเนาะหลายพูดอยู่ได้เห็นอะแล้วก็คอยเอาออกบ่มันหลายพูดเราเนามันน้ำมันกับโบเข็มขุนพอนะเอี่ยงมันนี่ทุกคนจวกเซลเลยเนาะดีแท้่ห่อน้ำทังเครื่องนี่ออกก่อนแล้ะน้ำทองลูปม,มันเนาะน้ำทองลูปม,มันสีเข้มขุ่นกว่า,าวเ,ลเลยอย่างมันเนาะเซเลย์ไหลพูดบอ่อ เขาตักน้ำออกแล้วเขาเอาน้ำนี่ใส่มันทียงแซ่บ<อ>เขาเย็นน้ำนี่ออกก่อนหน่อยนึงเออฮ้ยน้ำนี่ออกหน่อยนึงโอเคเอาไว้ก่อนก็ไดห้หน่อยแท้หน่อยแท้ห <laughs> น่อยว่าจวกนี่น้ำทั้งก้นนี่มันสีแซ่บเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> เต็มเต็มน้ำแบบนี้ <c oughs> น้ำยานางเนาะทุกคนเนาะตุยขั้นเมื่อกี้นี่แต่ว่ายานางอย่าไว้หน่อยพูทธ ธรรมดาตัวมาคุณคุณเซ่บกับคนขั้นอย่านางนะคุณคุณเนาะได้แล้วล่ะเดี๋ยวต้มให้มันอันนั้นมันน้ำให้มันน้ำมันลงอีกเนาะไาเนาะบริษัทที่เขาขวดนี่คือเขาเบื่อนี่โอเคโอเคจัดไปเงาคนเอาไม่กับอะไเนาะ มืออื่นก็นขอสิตัดน,น้อยๆก่อนสั้นก่อนทุกคนเบิ่งบรรยากาศอ้อมข้างมือนี้นะทุกคนอยู่ที่ส่วนตัวย่อยเนาะก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคนมือนี้นี่ค้ำคืนนะทุกคนเนาะนี่มือนี้กะมานั่งตะเงาะอยู่นนิทาเนาะมือนี้นี่มือนี้นี่กะเอาสิกแกงโนใส่กับแมงไหมที่เฮาได้มือวานเนี่ยนะทุกคนเนาะมาเบิ่งในนึง คนแกงนอใส่ไอ้นี้ทุกคนแมงไหมที่เา่าไตเนาะโอ้ยังดิบๆอยู่ <c oughs> ยังดิบเงียบๆอยู่เลยเอามาใส่แกงนอ,นอเอๆๆๆนาะไอ้ฟ้าเนาะ <Okay. S 1> เอาแมงไหมใส่นน้ำเลยเนาะเอาที่ใส่หม้อแล้ววะนี่โอเคขอดๆไปเิตๆ <c ười> แซ่บๆเลยทุกคนมื้อนี้นี่กินน้ำกันหลายคนแกงนอน,นี่อยากว่าได้ประมาณสองสามเพื่ออยู่เนาะไอ้ฟ้าเานาะ ไม่วะแนนว่าไม่ได้เป็นซิปถ้วยพุ่นวะถ้วยเจลนะตัวน,นี้เหน,น้นอยได้ค่ะนี่เนาะทุกคนท,กที่สวนเนาะเดี๋ยวตัวชิพาทุกคนย่างไปเลาะทางลมมาหน่อยหนึ่งทุกคนบรรยากาศมื้อนี้นี่งามอยู่ได้ทุกคนเบิ่งข้างนี่เนาะข้างนี่ใส่อันนี้มาแลาา้วก็นไปแล้วนี่ใส่ป้ายเอาไปไม่มาใส่นี่โอ้สุดยอดเนาะเบิ่งมือ้อหน้านี่ตัวอ่าให้พ่อมูเฮ็ดให้ก่อนทุกคนแต่ว่าก็ต้องได้จ้างเพิ่นทั้งแหละ ่าจะประมาณสามแสนสี่แสนกัน่าจจะได้อยู่เนาะไปไหมตัวยวยส่วนตวยยวยกาเดนไฟบอกาเดนโฟแม่์วะใช่กาเดนโฟสันเดย์ทุกคนเบิง่งแมงไมง้โอ้มาเก็บอยู่ใส่เนี่ไปเอานี่ไปใส่อีกก็ได้ไหลได้นี่ทุกคนนี่เนาะเดี๋ยวหอยนะเดี๋ยวเขาพากันมาเก็บล้วเอานี่ไปใส่เอาไปใส่แกงนอเลยได้มาสดๆแล้วก็ไปใส่แกงเลยเนาะทุกคนเนาะมันอาจจะอยู่พวกทั้งขนานน้างนี่น้ วันนี้พวกแมงนูนอย่างไปใส่แมงกินูนนะทุกคนเนาะไปใส่กินแกงแซนะ่บๆเนาะมืัอนี้นี่บรรยากาศอยู่นี่เขากัดไตเอาอีได้ทุกคนเห็นบหมมึงดอกไฟเห็นบหอดอกไฟลอแมงไหมเนาะเขาเอามาไตซอกแมงไหมเอเนาะแต่ว่าอยู่บริเวณอ้อมข้างน่ยจะมีอยู่มึงก้มกนาวตัวไอ้ทุกคนนี่มันมังนาวตาฮิติเนาะทุกคนเนาะกำลังบานใหญ่ๆเลยพอเบิ่งตัวนี้ตัวนี้แห้งามทุกคนตัวนี้หนีงามกควนนมคนมูเลยเนาะงามกวคนมูเลยอันนี้ อีบ <rude S 2> ุดนี um. Um ่ตัวกระสิตอนกิ่งมันละก็สิขยายพันธุ์อีกละกันเกี่ยมขายแล้วทุกคนมะนาวตัวหนาเนาะใจแท้อยากขยายลงไปลุมพูนทุกคนจนให้มันสุดๆพู้ใหญ่เนาะทุกคนมันจึงสๆแบบว่าพอขายโอ้ยนี่นี่นี่ทุกคนไม่คเดินห้มันทันเด้อว้ายไปแล้ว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 ไปละไปละต้องขุดให้ได้อันนี้ตัวใหญ่เติมป่อป่อเดะป่อเดะป่อดะเสร็จแล้วไปเสร็จแล้ว ห้องโบเห็นล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวซอกคุปปุ่นตูปกใหญ่เมื่อกี้ไหนไอ้ฟาซอกดูกินไอ้หนะจีน่าไงวะแม่นห็นตูปกระเงยเมื่อกี้เสียดายดิคุปบูถึกมันเดี๋ยวไต้ซอกก่อนนี่ทุกคนไอ้ฟ้าได้แล้วนะทุกคนเบิ่งนี่เอาไฟไอ้ฟ้าออกดูแจ้งโคตรนี่ทุกคนตูปกระเงยทุกคนอันนี้ห้องเสียบไปใส่แก่งนอสดๆเลยเนาะไอ้ฟา้ฟาเนาะจับไปเลยจับไปเลยแล้วก็เก็บเอาแมงไม้อยู่ในอันนี้อีกบ่ นี่ดิไฟไฟไฟนี่นี่นี่แม่งอันนี้เอาวะนี่อันนักเกานี่ทุกคนอีพอกะเอามือเช่านี่โอ้ยมันดีดมันดีดมันดีดปะมันเหน็บมือวะที่จริงคันลอกเก็บนี่คือที่ได้หลายเลยทุกคนมือนี่แมงไหมมันออกไปออกหลายกว่าเมื่อวานนี้อีกเนาะไอ้ฟ้าเนาะายกลองมืวกลองมืวขอโทษเลยทุกคนเลยฝนตกฝนตกเลยมือเช้านี่ยนะแมื่อมือเศร้านี่ฝนตกมันเลยแบบว่าออกหลายนะทุกคนเนาะนี่ เอาไปใส่แกงเนาะอ,อีกอันนี้ก็ได้เอาไปใส่หลายๆจึงได้สดหลายๆเนาะที่จริงได้ตะก,กระแตนเอาตะก,กระแตนใส่อีกบก่เนาะนี่ทุกคนมีตะก,กระแตนอีกนี่นี่พวกนี้น,นี่เอาเลยนี่เพื่อเพื่อโบธันมันดีดพวกไอไว้ไปมามานี่ทุกคนก็คือมองคนแล้วเนะาะเอาไปชิจใจนี่เลยทุกคนเขาเบื่อเนาะ พอเบื่อที่เขาตําไว้กีดเประกระพอแล้วดอกเออผู้สึกเป็นตัวกีดกีดใช่ไหมฮะนี่ทิวากไปเลยข้อข้นแล้วก็ควัดเสเลกูได้วะเรียแบบร้อยนะทุกคนเนาะของแซ่บตอนได้ใส่เวลานหนนึงเนะฟฟานะยไอ้ปลาเนาะหาเองกินเองนะทุกคนเนาะมันของแซ่บมันต้องแบบหาเองนี่แบบสุดยอดเลยทุกคนเนาะโอ้โหจีน่าหัวใจลวตัวหนึ่ง ได้จีนายมาใส่ละเดี๋ยวสิเอาอะนะเอาที่ว่ายูตู้เย็นมาใส่อีกทุกคนเอามาใส่เลยบอกไอฟ้ฟ้าเอา้าเมื่อกี้จะจับมายุ่นได้ไหมเนี่ยหรอปะนี่ทุกคนเบิงบ้งเบิงบ้งเบิงบ้งเบิง้งเป็นหนึ่งโอเคอันนี้เป็นแมงไหมที่เราเท้าไตมือวานนี้เลยทุกคนเด้อโอ้แต่เอาใส่เลยนี่ทุกคนเรียบร้อยเนาะแกงนอใส่กับแมงไหมนำนแมงอันนี้กินได้เป่าไอฟ้ฟ้าแมงคือแมงกระเบือ้องนี่นะนี่นะ พมั่วที่ว่าพ่ออันนี้ทุกคนกินได้สบให้พ่อกินแล้วตัวกบกินแล้วแม่งอันน okay. ี้ถ้ากบกินแทแล้วจันะคือแม่งกระเบื้องนี่เอ้าเบืองแม่เออนี่แม่งยังนี่เจะมาเบืองแม่อีพ่อมาใส่เอาเบืองกับเบ้ออนี่ไปนี่กินได้บ่อหนี้แมงอันนั้นแมงจะลวดเนี่ยโมเมนต์กระเบืองนี่กินได้บ่ โอเคได้แล้วก็แล้วงนะทุกคนเนาะแพงอีกอันนี้ปะนี่ทุกคนเดี๋ยวไปเก็บอยู่อันนั้นมาใส่อีกเนาะเอ้ามาเนี่ได้เวลาแล้วนะทุกคนเนาะอย่างเสตซารีน้ำมันโนตีก็แดดเราก็เห็นต้นน้องต้นน้องที่ทำเ็นซารีนะทุกคนเสตซารีแซ่บบานนี่ขนาดทุกคนอ้าก็เอาไม้ไม้หลักมาหนึ่งกินเลยแดดอีกพอมาแดดนะมันแดดอีกพอมาแล้ว กินแล้วรอเนาะปลาแดกอันนี้ลาแดกแซบ่แซบแล้วเราบ้านี้ยัองนะอะไรอย่างไรเกลือกินหนัวใส่ใส่น้ำตาลาล่ะบ่ <laughs> นี่น้ำตาลยี่สใส่เบิดกับหั่นพอดีแซบ่บใส่เบิดกับเป็นหัวพอดีแซบ่บ <laughs> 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 รอยยออ่อแซ<ส>่บวนอันนี้ซาดีนี่ก็ได้เมื่ดละให้มูก,กินต่อเกลือใส่บะนี่เตรียมกินทุกคนบะนี่นะของแซ่บเอาได้นี่แล้วเได้น,นี่เดี๋ยวจะใส่ผักเนาะเรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยเนาะเอ้าพักเขาดิใส่แล้วอะใส่เลยโอเคใส่แล้วก็ตักเลยแับนี้เนาะสุดยอดเลยทุกคนเนาะมาเด้อทุกคนเด้อพยากินนลำละมาเด้อแกียงนอใส่กับแมงไม้เนาะทุกคนนอนแมงไม้ที่ใต้เอานี่แหละทุกคนอยู่หัวอยู่สวนเขาก็ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติเนาะหายงได้อย่างกินเขาก็เอามากินนอกับธรรมชาติแมงไม้กับธรรมชาติมีแต่คนนี่แหละโบธรรมชาติเนาะคนกับธรรมชาติที่อิหริเนาะเดีวฟ้าเนาะธรรมชาติลงโทษเนาะ ขหอยนี่ได้บริเวณเปเจ้าเลยออยอกออยอกทุกคนออยอกขอหลอิ่นมะม่วงเนาะเตรียมกินตัวได้นี่แล้วก็เอ็นนี่เฮ็ดเมนูอีกเมนูหนึ่งนาะทุกคนเนาะไปเบิรงน้ำกันว่าเป็นเมนูอย่างของแซ่บเลยทุกคนเด้มอมื้อนี้นี่เนาะ <c oughs> อ้าติโดสาลีเขียววฟองอันนี้ก็ธรรมชาติของแท้เนาะทุกคนเนาะธรรมชาติลงโทษอีกน <c oughs> ึกน <c oughs> ่งเลยอือจะเป็นก็แซ่บเลยเอ็นนี่มันเป็นเผาไปเลยเนาะแล้วไม่พอ แซ่บแบบคิวคิ่ไฟ <laughs> ไม่หมอกะไฟไม่แสลีมาได้เมืองมันเออสองสองคนนี่เนาะอาหารของเฮาเมื่อนี้เนาะติดทุกคนนี่มีต้มเค็มอีกฝีมืออันนี้เนาะที่ว่าเอามาเฮ็ดกินเมื่อนี้เนาะนี่มีสองจานก็พอละอันนี้ถ้วยตดยถ้วยามาจานใส่กับข้าวเนาะทุกคนเนะาะแซ่บ นี่กระไรมัน,นแมงไหมมันตกซะนะอือมีทุกคนแกงโน่เฮาป้าวอยู่เดี๋ยวป้าเอ้อแกงโนแ่แซ่บเลยรับมึงพอดีแบบรสชาติแบบพอ,พอดีพองามเนาะทุกคนเน,นาะมามามา,มา,มาลองชิมมาลองชิมไอ้ป้านี่ยครับคิดแต่กิ่นแซ่บเลย มามานางมานางมานางเมื่อรับประทานยังอีกันนึงเนาะมาฮะทุกคนกินแล้วแหละมักอย่างก็กินแล้วแหละวันนี้นี่แต่่วาแกงนอแซ่บแหงทุกคนนี่โดยคอจานนี่แหละทุกคนให้หู้ไปว่าแซ่บแห้มื่อนี้นี่แบบเขาห่ามสดๆนะทุกคนห่ามสดๆแล้วกะมาแล้วแกงกินเลยเนาะ ดีแซบกว่าอื่นเอาพอลองซีมเมิึงละคอมเมนต์ิงึงว่าเป็นอะไรนี่อะไรฮอนคักปงขักซูดทุกคนเอ้ยแซบคักเนาะคักขัก,กบอเนานะนี่ทุกคนเิึงแมงกิไนไน ได้แมงกินนายคนระทุกคนนองมากินบะขมอื้มเป็นใม่เขาอันเป็นใม่อันปรากินนายกับนัวดิขนาดไปกินแต่กับแมงไหมนะทุกคนเนาะแกงกับไหมอันนี้ต้มเค็มน่ะทุกคนน้ำต้มเค็มกระแซ่บพอกันแกงนอกระแซ่บพอกันแซ่บคนละแบบทำไมอันนี่ไอ้ยังไอันนี้ไปเห็ดเจียวน้ำปูอยู่ก็เลยตั้งกล้องก่อน มาทุกคนวันนี you, mm. Arrow, mm. ha ้อาหารของเฮาเนาะอืแต่ให้ท mm. ุกคนได้มาซิมเนาะขนาดทุกคนมันนี่แซ่บไปดิหอมนี่แหะพระได้เอฟเฟคอีกได้เอฟเฟคธรรมชาตินะทุกคนเนาะยังไม่แบบกบเกลียดห้องตามธรรมชาติเลยอันนี้ตัวบริเลี่ยงเลยทุกคนเด้อธรรมชาติเด้อ ข้ามัาตของส่วนไปยเลยเนาะบางทีแมงกินนูนดูองกบมกอุนที่แมงนูนครับทุกคนข้อแรเขาไม่เลเขาอแรกเขาก็ม่นะเอาหมาเอาหม้อสาหาแมงนูนกัมันนี่ครัวนี้ ได้หลายเด้งเลยมอนี่นี่แตงนให้มันไหมเลกันกินอันนะัต้มเกมี่ยนี่พร้อมต้มเกมีนี่กแทบแทบมอนี้นี่ <c oughs> อ่เรียนไหม,มนี่ืออันไหมเดอัเี้ยหลายพวกเกาทุกคนไปกินมาเราหลายคนจ้า ตอนหานะคือว่าไม่หายากคร็นยังงกต้องเป็นยังนไงทำไปดูบางกล้องถ่ายเค้ยงับอีกต่อเนืองเราต้องใกล้ชิดกันมันจะแซ่บเข่าป้าแสดงว่าแกงนกอี่แซ่บก่อนได้นี่แกงนกก็แซ่บเลยก็แซ่บ ขิงเคี Đây ่ยนิงบชหากกินบวเน้อบวดจังไรนะครับนะครับแม่มาหันแก่แทนยอง่อนัแซ่บเนาะแกงแก้วกับแซ่บแกงนอกรแซ่บมันบอนในเรื่องเมคัวเขาน่ะเป็นอย่งกแซ่บ เจ้ปูอีทุกคนเน้ำปูเจน้ำปูลงมาเจ้ปูแต่คนไตุ้่งกินดวน้ำปูบ่มากบ่มากปะเจาน้ำปูบ่มากกินกินกับเขากินบ่แล้วบ้านไอ้อ่นเขากยกิน ภากลางกับพ <políticas> <duh> <pregnancy> ักเหนือกินอยู่ไทางใต้ส่วไม่กินรอดหกไ่เคยกินน้ำูไ่เคยกินมะโคอไเียมะโคกบ้งมะโบบ้งหบเขากินเขาก็เห็นนือื่นกินแบบกินลาลาเียวเเห็นว่ากินลาลา เาขออันตัวอันมีอันแกนหันมี่ยนหรือบ้ยู่บ้านแตมีแกนไหพราว่ามะขอตัวอันตัวหนึ่งก็ไม่ชุกตัวอันขาเกาะเขาบุ้มบ้าชุกับเขาบ้านเรามีแต่มะขาะกินสมหมนกักินเล่นัมทุกคน เห็นของดีเนี่ยน้มาข้อส้มต้มส้มเนรอเออบานอูขีดละลาเลมะขอมขอส้มบ่ฮ้องบ่เป็นมะขอส้มไหมบขามะข้อมะขอมันมบเขา ผมยัดใหม่เลยหน่อหน่อันนี้หน่อแล้ว่ามันหน่อใช่ไหเนาะก็มันใหม่มากเลยแป๊บดีครับมันเนี่ยหน่อตอันเปิดหามนเนี่ยละป้มมันตรงแป๊บเดียวนี่จเอามาเทียนหม่เล้ทุกคนได้นสามถ้วยเท่านั้มืนเนี่ยออกมาหลาย สี่มือลอยบ้านะสี่มือล้วนๆกินไม่อใใ่อ,อนไม่อ่อนนีกกลินเข่าขขมาจบมาเจ็บกินไในเดียวขอที่ว่าอาหารโบแซบเลย <c oughs> ไม่ต้องกินคุอกกี้ ต้มเก็มกับแส่พักตัวคนนี่ต้มเตมมาไหมไอาดำเนี่ยหมาเนี่ย <c oughs> น้ำเงาคือหมา,มาหมายปะแซ่หนักอ,อ่นะนะมอกีหมาเหรอกลางว่าใช่ไหมน้ำงาคือหมาน้ำเงใหญ่ไ <c oughs> ม่มาเนากึก แมงเมาใหญยหันย่นแซมเนาะมาขวบุโบสีจีเทียมหงตันน่อยที่หมาตัวใหญ่ด้วย <c oughs> แมงเมางสีจีเียมี่ทุกคนแย่างนองตอนน้ำปูจุไกค่คน หันก็หมางอมนสุกหัวหม่างเอาอีกเล็กเล็กหัวเล็กหัวเขาไปเมืดพอแก้มะเฮะเฮ้แก้มบนอะไรฮะนะหนามกจับฮะนะไปมืดเลยโัวกระหังของหงุมนี่จะจะรักอหนามกแบไปครับคลายายหรือว่าเมืออไฟไหม้แล้วจะจะมางมาบอกมือคนไหม้เลยเมื่อมือหม้มาบอกมาอ้อม้างี่แบบ เนาะเข้ามาบ่ได yeah. ้เห็นนะเข้ามาบ่ได้เนี่ยคไทมา่งมาดับที่บ่บ่มมือเนี่ยโบวิ่งมาดับว่รอมือก็เร็มากแล้วนี่เรคอยคนเดียวดับนะซึ่งพวกเจ้ามาทับอินนะพวกเจ้ามาสิเจ้ากลับมือแรงมันไม่มีแต่คอยดับคนเดียวอีแย่ตอนนั้นจุดหนึ่งโมงจุดหนึ่งโมงอ่ะนะหนึ่งโมงเราคอยยังมาดับไฟอยู่มันลามีเด้ แมนแล้วก็ได้กินนอนนี่ยดิแต่ยามันพก็ดได้กินนอเ <c oughs> อาใส่ได้ดับไฟได้หนึ่งกับยาทุกคนไข้ไอภัยไข้ไอภัยเดี๋ยวนี้ไฟลามมาละตัวเห็ดลักห้กวยแบบนี้อู้รัก <c oughs> ที่ไปถามในบ้านก่นบ่มีรักหงอยแล้วกับมีแต่หัวยตัวนี้แล้วเนาะทำมามันทำลายยูฮันเป็นของเฮาเลยไอ้นี่ดินเนี่ยที่ได้เพิ่มอีกหลายเลยทุกคน หลายเลยได้ค่ะาาแม่ของเฮานะไปเงีบไปประมาณออกจากหัวประมาณสองสองเมตรสามเมตรเขาไม่สามเมตรเขาดึงแต่พี่ปิศาสุดพุ่นแล้วก็ดึงเขาหันนี่โอ้ได้อีกกว้างหกหเ้าอีกสบายทุกคนได้โอ้ได้เจี๊ยบคือเสือกแล้วสิเก่งเนาะมันก,นก็ได้เนาะมันหิวเน <laughs> <ด>๊ะทาเ <laughs> ขาก <laughs> ินมามามาขอให้เอ็นนี้เน่โอ้มากินเนาะ ของเฮาเมื่อนี้นีู่สุดยอดเนาะทุกคนเนาะหามาสดๆมากินเลยโคนเบิ่งมาสดๆมสดๆน้อยเขียวๆอยู่ขาตะขานบานทุ่งแมนแซ่บกักเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าถ้าใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามมายซองตัวโยยแฟมิลี่เด้อเนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสาระแค่นี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อสิเก็บบรรยากาศวันนี้มาให้ทุกคนได้มาเบิ่งอีกเนาะแตนนี้่ชนแนลเด้อ เอออย่าลืมฝากทุกคนไปที่ตามซอง Sunny Channel เลยเนาะทุกคนเนาะให้ครบมืนนะ่นเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้ประมาณ2,000ป่ายแล้วเนาะทุกคนเออว้าวาได้เนาะสองตัวกับ2,000ป่ายคือกัน <c oughs> เป็นยังไงก็ฝ<ๆ>ากทุกคน<ๆ>เป็นกำลังใจให้ทั้งสองซองสามซองของเขาเลยเนานะ